โอ้ เขามาเฮ็ดทางเขามาทางนี้วะ
ทางนี้เคยเห็นแล้ว เนี่ยขี่ต้นได้
มวยกูมาเฮ็ดให้ก็ดีเลย
กูตัดมาให้มันเป็นขวาเอาเกือบกูมากออก
อุ้ย
นึกว่ามัน แค่ทีกูจะเอาอูมาผูกอ่ะ
มวย
อยากบอกอยู่ผ้าดิกูเอามาบ่
เอามันยังไรบ่ได้ บ่ได้เอามาเลย
ใส่เข้าไป
อันนี้แค่ยัง
ไม่
เอามากระเพรา
หัวหมูให้
ใส่เลยเอา
นี่อะไรได้ ใส่ผักในน้ำบ่
เอาบาน
มันใจนะ
เรียนไปเรียนหน้าผมไปเรียนมันก็คนนี้
เอาบานเลยใส่เลยผมว่ามัน
ใส่เบิดต้นนั่นแหละ
เอ้า
เดี๋ยวหมวกไป
พูดแล้ว
มันเจ็บบ่ล่ะสูชิเบิ่งเนี่ย
กินได้อยู่ดอก มันสุก
กินไม่ได้เด้อบ่เชื่อบ่เชื่อ
เอาเมนูยังชมพู
นี่แล้ว
เฮ็ดแซ่บเฮ็ดแซ่บ
แม่มึงดิ
เห็นคะแนนน่ะ ถุงนวดถุงนวด
อย่าเมา เกือบ ยังหมด
เดี๋ยวพา
โอ้ยากเถอะ
เดี๋ยวชิมกัน
มาขอได้
มีซะบ่
ไอ้เหี้ยสมองเลือดคนไหล
เจ้าต้องทำกิน
สูบ่มีซะบ่
บ่
เอา
นี่เหรอ
เอาคือสิบ่มี
น้ำตาลเอาน้ำตาลไม่ได้
นี่
ไม่ได้ไม่ได้น้ำตาล
แทนที่จะแข็งแม่งใหม่แทน
เออใหม่แทน
เอาลงก่อนเนาะ คุณเขากระเทียมยืมเลย
โอ้เขากำลังบึงไง อีเนี่ย
กินไปเบิร์ดนั่นแหละ
แกง
แต่ยังก็เผาเกือบจะของน้ำแล้ววันนี้
ไอ้ยังคือว่า
เดี๋ยวไปลุ่มดิมันใหม่มันใหม่อ่ะ
อยากเคยกูบ่
รอบหน้ากันเอาเกลือข้างนอกมาน้ำไปใส่เกลือพุ่ง
ยืนในเด้อตัวไป ยืนเฝ้ายามเหมือนนอนคูณ
แต่เนี่ยกินน้ำมาซิมนะ
หอดเที่ยงคืนแหละหาคนไปเปลี่ยนเด้อ
ส่งเหลือนั่นเอาไว้บ้าง
เฮ้ยหอดเที่ยงคืนมาเปลี่ยนแทนกูเด้อกูสิอยู่หอดเที่ยงคืน นี่นั่งอยู่นี่
เบาเบาเบากากาเด้ออุ้ย
นิดหน่อยนิดหน่อยพอ
นี่ละนี่ละหวาน
หวานโพด
10 มิลนี่เอิ้น
โพด10 มิล
กลัวไม่แต่เพียจังเดียว
โอ้ยมันบ่เผ็ดดอกมึงเบิ่งด้วยตามันบ่เผ็ด
บ่เผ็ดมึงแดกได้อยู่ดอก
เดี๋ยวมึงเผ็ดกว่านี้อยู่
มันเผ็ดกว่านี้อยู่
เบิ่งเสียบเขาเห็น
บักพริกกูใส่4หน่วย
สรุปแล้ว
เชื่อกัน
บ่มีซอนหอย
เออ4หน่วยนี่หน่อยๆนี่
นี่เดี๋ยวสอน
บ่ได้ใส่ซอนหอย
ใส่สูงสุดน่าจะ7หน่วย
ใส่แค่น้ำปลา
สูงอีหลีก็10หน่วย
พอดีเลยวะ
พร้อมเสือแล้วบ่นี่พร้อมเสือแล้วบ่
ใส่มาซิมึงไง
พร้อมแล้วมั้ง
สดน้ำเลย
ให้เซฟซิมมึง
พร้อมเสือแล้วบ่เนี่ย เกือบเขาเกือบรักเกือบกูไป
คืออะไร
เขาซิมเนี่ย
ซิมซิมซิมบ่ใส่มือ
เฮีย
ได้อยู่ได้อยู่
เอโตเอโต
ได้อยู่ได้อยู่
เกียพี่มายำ
ได้การ
ได้การได้การ
ซิมซิมมึงซิม
มึงซิม
มึงซิม
หัวหน้าเคียนน่ะ
บ่นี่ใส่มือจิบหยิบเนื้อ
หยิบเอา
ใส่นี่ใส่เสื้อใส่นั่น
สอนผู้
เออมึงซิมมึงก่อนยังไง
ตามให้ผู้
เหลือ
อย่าสั่นที่ละเหรอ
เอ้าเห็นมันซีมันอ่ะ
พอดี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 พอแล้วพอแล้ว
กินเผ็ดบ่ได้
ไอ้บอกพอดีพอดี
เผ็ดบ่ทั้ง
ตู้อยู่ทุนกินยังไง
คือไปประตูอยู่เนาะ
บ่รู้พอแล้วไปห้องเฮ้ยไปโอ้มึงแต่งตัวเรียบร้อยไหม
ไป
แล้วว่าจังหวะนี้
ตันไปแต่งตัว
ไอ้
ใส่ตันตัน
จะไม่กูซิ
โอ้ใส่มือ
ครับผม โอ้นี่เนี่ยเสียบได้เขาเลยว่าเสียบแล้วนี่เสียบแล้วนี่
เฮ้ยอยู่ได้
10เต็ม20ก็พอแล้ว
ไอ้เก่า
เรียบร้อยใช่ไหมบักอัน
นี่แหละซ้ำนี่พอดีนี่มันสุกเกินไปไม่สิมาแสบ
แต่คือใครคือใครเนี่ย
จูใส่มันละติใส่เดี๋ยวเอาจานมาไหม
ถือไปถือไป
มึงว่างไว้แถวหัน
เออถือไปถือไปแย่เฮียนี่ของ
ให้คู่ให้คู่
ส่วน
เอาไปอาจารย์เอาไปอาจารย์ใส่เกลือเอาไปอาจารย์
เฮ้ยใจเย็นๆแต่งตัวเรียบร้อยมาแต่งตัวเลยใส่เอฟเฟกต์ไปนำมั้ง
ใส่เอฟเฟกต์ไปน้
อาจารย์อาจารย์ไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่ผมมาถือยังถือที่บอกพี่
เด็ดถวยถวยเอาเองถวยที่ดี
ใส่จานใส่จานนี่
ไว้นี่ล่ะ
ถวยนี่ต้องคู่เป็นบ่
เออนี่จานนี่ใส่จานนี่แหละ
จานโอ้ยเด็ก
มึงเอาอยู่บอดจานกูนี่ฮะห่วย ยากกันได้ล่ะ
สวยไหมคู่มันจิ้มมาดุนหรอก
กูไปจิ้มน้อยเดียว
อีหมวกหมวกคุยหมวกเออหมวกมันเนี่ยซิดซิดซิดเนี่ยใส่หัวใส่หัว
หยัด
สต็อปสต็อปสต็อป
เฮ้ยเกือบกูอยู่กองไฟสัว
เขาใหม่
ตีกระเทียมมาเอา
ใส่กระเทียมอยู่สิ
เอาใส่
กูมักใส่ไหม
บ่ต้องใส่ก็ได้รสดีก็พอ
ใส่ก็ได้ไม่ได้เบิด
รสดีน้ำตาลน้ำปลาแล้วแค่นั้นทอดแล้ว
ใส่หมูย่ออยู่
ใส่แต่หมูยอ
ได้เบิดได้เบิด
นี่บ่หมูยอ
เจียวเฮ็ดเลยลูก ต้องจับขึ้นมาตีแต่เร็วดูนี่ครับ
เออพี่ซื้อน้ำมาเนี่ย ซื้อน้ำกินไหม อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ อาจารย์ภูมิครับ เบิร์น้ำแข็งหน่อยป่ะครับ น้ำแข็งครับ
มันเอาดอกการเย็นกัน มันก็เพิ่มอ่ะ
กินมาครับ
กินมาแล้ว
ครับผม
ทุกฝ่ายกินไม่อย่างรู้ตัวเขาเอิ่นว่า
ถอดไปกินไหมเอาไปก่อน
อ๋อให้เอาไก่ให้มันเนาะกับผัดกะเพรากับลาบ
วันนี้เชฟนายเราจะมาทอดไข่เจียวกันนะฮะ
เอียงไปเอียงไป
ว้าว
เป็นไรเยี่ยมมันสั่น
เข้ม
รถดีเยอะไปไหนสั่นได้8เต็ม10ได้8
ของเข้ามันบอกเฮ็ด
น้ำของเพิ่นเยี่ยมส่วนน้ำมันก็เข้มดีแล้วมึงมา
เออ ปึ๊กวัน
ก็ขึ้นมา
ได้จานเดียว
ขอแบบเบิ่มๆอ่ะ
ใจเย็นเนาะ
นี่ของมึงไว้อ่ะ กองหนึ่งใช่ไหมยังอ่ะ
กล้องหนึ่งหมู่สี่ว่ะ
กองหนึ่งหมู่สี่
เฮ้ยกองเดียวมึงกับพี่คือโซ่ล่ะ
ต้องข้อเคารพผมทำข้อเคารพ
มึงกับพี่โซ่
ว่าสิตั้งข้อเคารพยุ่งเท่เกินเนี่ยเดียว
มันติดอยู่
นี่เชฟนายเฮา
เออมัน
สุดยอด
ก็ใส่นี่เนี่ยเฮ็ด
นี่ของแท้
มันสิบางเลย
ยังบางไหม
ไปเด็ดปีกกระทะอีกแล้ว
ไม่สุดได้ใส่ตะหลิวถอยเอ้ยใส่ในถอยไข่
เอาเมียน่ะเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
เออครับท่านเยี่ยม
เอาตีนลงไปแช่ไฟนิดหน่อยฮะ
มันยัง
เลยเขาเนี่ย
ทั้งของนี้ไม่อยากของเยอะกู
ว่ามันของที่บัวว่า
เขาต้ม
แม่มึงเองนี่แม่เองกูพูดแล้วก็ย้อนขึ้นแล้วก็ปีนนะ
โอ้โห
มันเฮ็ดบ่ได้มันเฮ็ดบ่ได้เบิ่งจากสภาพกระทะล่ะ
เอาไปเทียบ
บ่แห้ง
พอ
ไปตัวที่เรื่องไงลงนี่
เบิ่งเป่าไฟ
<laughs>
เป่าไฟแม่งเลย
โอ้บักห่านี่ ไม่ต้องเบาต้องเบา
นั่น
มันร้อนมันร้อนไฟมันแรง กินเลยไฟบุ
ต้องตำไฟเขาเลย
ทำไปเขาโหทำไปเขา
ตำอยู่
ตำเขาตำเที่ยวกระจู
เว้ยเร็วเฮิรนหิวเขาหรอ
เออ
แทนมึงเห็นทั้งแทน กูว่าแล้วกูบอกพ่อว่าถึงเขาดังไฟอยู่ว่าซั่น
เฮ้ย
อีกเลยอีกเลยได้ไหม
ดังไฟเนี่ยบึ้มอยู่ของกูเอาอยู่
โอ้ยแล้วนี่
แล้วเดี๋ยวนี้ผัดกะเพราไข่ดาวมัน
ยกจังหน่อยยกจังหน่อยเนี่ย
นิ้วจังหน่อยเนี่ย
<laughs>
จากไข่เจียวจะกลายเป็นไข่ข้นละบัดนี้
เอาผัดกะเพราใส่กลางเลย
ไผ่ว่าหวานไผ่ว่าผัดกะเพราหวาน มึงบอก
ผู้ใดหวานกูให้หมูที่มันเขาหน่อย
ตรงไหนจะกลายเป็นไข่ข้นเลยบัดนี้
เดี๋ยวได้
ไม่ไข่เจียวแล้ว
กูว่าชิม
เอาน้ำมันใส่อีก
มันก็จะว่าน้ำ
ไข่ข้นไข่ข้น
เอาน้ำมันใส่อีกเอาน้ำมันใส่อีก
ไข่ข้นเลยนะ
ต้องเข้าใจ
เช็ดขึ้นไหม
โซ่สเต็ป
เออได้เยอะ
ของมีนะ
เอาซีดเด้อ
เอาเบิ้งเอาเบิ้ง
ยาสิบยาสิบเดี๋ยวพอดี
คือกูเตี๋ยวเลย
เอาซิด ที่บ่ถือบ่ได้กินเนาะ
นี่เขาทางนั้นทาง
ให้ไข่ข้นรส
หนึ่งสอง
เย็ด
ไข่ข้นรส
ว่าจะ
โซเปรนั่งหารถนี่ เหลือแต่ไม่ฮะ
อาจารย์มาว่าจะ
โอ้ยสีสวยเยอะเนี่ยสีสวยเยอะ
ใส่น้ำมันหน่อย
ถ้าจะดีให้ไข่ข้นนะ ไข่ยีไข่ยี
เอาหมูยอมาทอดให้หมูยอมาทอดเอาไปบ้านเขา
ลวกปากกู
เลย
บ่รู้
เขาแบนหมูยอมาทอดไป
โอ้มึงกะล่าง
ไปหาหมูยอไป
มึงคือที่ทอดหลายอย่าง
แย่งของเนาะทำไมอ่ะ โอ้
พอแล้วส
หลายปัน
มึงกับเพียงไว้บ้างนี่อันนี้ก็ได้
ข้อดีอยู่อ่ะ
กูไม่เกี่ยวแล้วกัน
นี่เฮ็ดไว้
มันไม่สำเร็จ
ก็ดี
ยังก็จะว่าสำเร็จ
จิบพ่อกัน
มันอันหูหน่อยทีเดียว
แต่ก็บ่เฮ็ดพวกนี้
บ่เป็นหยังกูก็บอกนอนไม่สวยกับจานอยู่คนละใบไอ้คนละอย่าง
ทุกเราบอกเขา เดี๋ยวของว่าไหม
กูล่ะแซ่บ
จาน
แซ่บบ่
จานมา
แล้ว
ล้างให้กูเลยนะ
เอ้ยกูแซ่บบ่
เออเดี๋ยวกูล้างเดี๋ยวกูล้าง
ล้าง
แซ่บมึงเข้าใจบ่
กูแซ่บ
มันแซ่บตรงเดียวมันบ่ได้แซ่บ
กูดูน้ำไหลน้ำเห่าด้วยนี่
แซ่บหิวเขาแล้วเพิ่น
ว่ามึงหิวอ่ะ
นี่ไหนเสียบไหม
เสียบหน้าสุดยอด
ว่า
หาแนวใส่
จานนั้นแบบหวาน มึงจิ้มจาน
มึงคือจังพัดอันเดียวกันไม่สู้เห็นได้สู้ กูว่าเข้มท่านเด็ดแปดแล้วท่าน
เค็ม
แล้ว
ฮะส่ง
ก็มักใส่เอา
โอ้
ได้เลยนะได้เลยนะ ได้
กูมักแบบนี้ กูสมัคร
จะเข้มหมดเลย
โอ้
เฮ็ดไปทัวเนาะ
ไปชัว
ใส่น้ำมันเขาก็แล้ว
มันคือนานจุกเดี๋ยวเว้ยเจอเบนซินเนี่ย
เอาไข่มาใส่เอาไข่มาใส่
เป็นสิ้น
เอาเบนซินหน่อยนี่
โอ้โห นกโอ้ชิคกี้
ปั๊บ
โอ้โหสมัยเลย
ไม่
บ่ใหม่บ่ใหม่
ทั้งไหมทั้งอันหมดอันทั้งดิบเอานะ
แค่นี้ยังกินอีกนี่
พ่อซ้ำนี่แหละ
นี่
บ่ทอดอีบ่
บ่ใส่หมูยอบ่ เออใครเหลือบักหลายเก็บไว้เห็นอย่างเอามื้อ
นี่เปิดก่อนเลย เงือบเข้าไปโอ้โหอร่อยเลย
คันคู่กินกับเขามันสิแซ่บกว่าอยู่อันนี้
เราสาบปู เอาเขาเอาเนี่ยมาใส่ของเนี่ย แล้วมันเดี๋ยวกูไปเอาใส่กับ
ไปเอาเองไปเอาเองครับ
นี่เด็ดถ้วยนี่ดิ
นี่ไข่สุดยอดไข่ไข่
ว่าง นี่เอา
สาดกูดังได้ซ้ำนี่ไอ้สัตว์
มาดู
โอ้ สาดกูดังได้ซ้ำนี่
ไม่เบิดบาท
เอามาทับพี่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 
ก็ซ้ำมึงใส่สาย
โอ้โหแม่เจ้า
ล่างเอาลูกพี่
บ่ได้เอามา
ปูสาดปูสาด
คุณมึงใส่ซี่บ่
USB
จบบ่ให้ใส่ซี่เลยวะ
โอ้สาดตะลิตูนอีหลีว่ะ
พูนสาเพก็ได้
เอาสาดออกมามึงเอาสาดมึงออกมา
สาดบักรอบแต่ว่า
บ่มี
มันบ่มี
นี่สาบักเด้นี่
เอาสาดมึงมาแค่
สาบักแค่นี่พื้นยังไง
อย่าปูแห้งนะ
ช่วงการกินนะฮะ
Yes.
Yes นี่ครับโอ้โห
เฮ้ย
กินได้หมดครับเพราะผมหิวครับ
กูนี่บ่
เออปูใส่กับปูสวัสดีเว้ย
ยังบ่กินดอก
กินบ่เบิดหรอกบ่
ยังบ่กินดอกครับ
เฮ้ยเฮ็ดไปกินง่ำง่ำขับมาจากเลิกกันนั่นท่าหิว
ได้
ย่ำไว้บ่
มาหายังปวกบ่บา
เอาละครับเปิดเลยฮะ
เว้ยเว้ย
200วิธีใช่ไหมเนี่ย
กินเลยกินเลยกินเลยไอ้หมูย่อสุกหรือเปล่า
หมูยอยังบ่สุกแต่กินได้ แตกบ่
สุก ไปจอดคนนี้
เอาไหมครับเปิดเปิดเปิด
จานแพ้ก็ออกมาเลย
อย่ากินเฮียอัน
โทษทีว่ะกูลืมเอามา
นี่ไง พ่อใคร
ถ้าใครใหม่
กรอบ
กรอบ
อูมามิ
มึงเอายังไงยัง
เอาใส่เขาก็ได้
บ่เขามีไอ้ทางผีมีดูสงได้
เดี๋ยวกูมีเน็ต
ไม่รู้
ไปเปล่า
น้ำในบ้านถู รู้สึกมาพอบ่
เต็มถังอยู่หั่น มันบ่เอิ้นหยัง
มาไป
นี่น้ำนี่ได้อยู่อ่ะนี่น้ำยังไง
มันไม่เย็นไหม
บ่เย็นเอาน้ำ
มันจะกิน
บ่ทั้งสองเลยมันกิน
ไปซื้อมาหั่น
ตัวมึงอยู่กัน
เดี๋ยวกูไปซื้อให้สิเอาอยู่บ่
เอามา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 
1 2 3 4 5
เนี่ยข้าวเหนียวคือบ่เหนียววะ
โอ้เหนียวกว่า
เอา
มันข้าวเหนียวผสมกับข้าวเจ้านะ
นี่อันนี้ไม่ทอดมัน
แล้วสิเหนียวก็บ่เหนียว
โอ้ขวดมันได้เท่าใดวะ
ขวดน้ำมัน
เน่าวะ
บ่มียังมาหามึง
มาทับบ่นี่ขวดละ
น้ำมันเฮานี่มันสิพ่อมือโซ่อยู่บ่ ไอ้อยากหน้าวะนาย
เฮ้ยนั่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้บ่มี
อ่ะ
อีดาวควาย
ควันแม่งนี่
กินน้ำเลยวะ
มา
มา
ผัดกะเพรากินข้าวเหนียว
เอา
ได้เบิร์ด
โอ้ไข่เจียวเผ็ดวะ
กินแล้วบ่ตายหรอก
หยิบใส่นี่นี่ หยิบใส่นี่
บอม ได้ปะ
โอ้ยเดี๋ยวยัง
กวนไฟควายแมง
อยู่ไง
กระทาน ไข่เจียวดาดดินนะ โอ้ยกินดีๆนะ อย่าเฮียแทนจมเลย
ตักให้ไอ้นะไอ้
เออ
อย่าไปมึงใครหัวเขาลงว่าหั่นโอ้บักสมองไข่เลยบักเว้ยมึงกำแม่มึงยังงูไข่บอก มันห่อนไปได้ก็ไปอมแม่เนาะ
ได้เบิร์ด อยากกินนี้อยู่ว่าง ตังยังเขา เอาเยอะถึงเอานี่ มา
ยามนี้มันสิรู้นี่ยามนี้มันสิรู้นี่มันบ่มาตรฐานนี่บอกไง
เอาตีมาตรฐานมา
มันมาตรฐานมึง
ใช้เรดอนมาขอกินก่อนนะมาที่เรา
มีเขาใช้เรดอนกิน
กูเป็นผู้ตีเองกูยังว่ามั่นใจอยู่ลูกพี่
เอา
ใช่เลยตากูกินลาบหมูกูบ่ค่อยเผ็ดแต่กูบ่เผ็ดเลยกูจมูก
ถ้ามีตำบักหุ่งนี่คักเลย
ก็มากินอยู่เอาข้าวอยู่
กินเผ็ดบ่ได้เลยแม่นี่
บอกแล้วแต่กูบ่กินเผ็ด
ไอ้เหี้ยมาได้ซูเปอร์ได้ใส่หยังนี่
เฮ้ย
ของกูบ่ได้ใส่
กูได้ถอดไข่นะ
มึงได้ใส่อยู่ป่ะ
เอ้ย
เออ
ใส่ยัง
มันถอดไข่บ่